บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมา จีอุดมชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ธรมาโน ธานิ ปรามิหิ จะทิสติ ยาวาชีวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนะตายะธัมมัง จารามิ โสทินา สมันตา จักกาวาเลสุ อัตราคาชันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขะโมคคัง สักเค กเม จรูเป คิริสิขารตะเถ จันตาลิเข วิมาเน ทีเประเข จะคาเม ตลุวนาคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุ เทวาชลธาราวิสเม ยักขะคันธัพพะนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมภาทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภาทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภาทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธัง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอายังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอายังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอายังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมรัตนภูตาสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตาวิสุทธิสารังสังเคง สังฆังนะเมรัตนภูตาภู สุสีลาทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนายาวหังสมาสโมสาลิตาวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยยุตตะคุณโยคะวสัมปวันตังอสุมิตยัมหิปิตเถวายถาติทันเถเอกังวินาตติตาเลสามัสสัมภาเวนะ โลเกกะ ทัจจิจาจิเลนจาปตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุสถังวิญญูหิปติตาชาเนหิวิยุช วิชยารูปังโลกัมหิเกหิจิกะทะจุปะลพานิยังเกสจิสุทุวิหิตังคุณากายตายานามิหิยวาชนะตายะสุวิสุตัมปีสมุปสตังมนสีสุปสาทะทานังปุญญาธิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุขาปมุจนามุขะสรณคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชนยังนิพพานาสัจฉิกริยายุ นิพพานาสัจฉิกริยายุปานิสายถังสัมมากิเลสามราโสธานาสิทธิยาสาธุหิอัฏฐกุสะเลหูปเสวนียังปานิหิจาปิสรังคมานิยาเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รันตินทิวังคณะเนสุนมัสสามานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตถา นุปาลีจริยาสถารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตถา จะสถาปีสุวันติโหนตุโยเจถะธัมมังวินายัมหิปมานาภูโตโลกุตตะลาภิสมโย นิยโตสุโพชังตัสโสปานิสายะจายายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโลโยจักขุมาโมหมลาปกโถสามังวะพุทโธสุคโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะยังวินยังพุทธังวรันตังเสสานามามิโลกัสสะนาทัจจะวินยกัจจะตันเตสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมตุธัมโมทาโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมัคคานิยานิโกธรรมทารัสสะทาลีสาตาวโหสันติกโล สุจินโนธัมมวรังศิรสานามามิโมหะปะ โมหะปะทารังอุปสันตาทาหังตันเตสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปากุปากิเลสาเชตาสันโตสยังสันติวิโยชโกจะสวากขาตาธัมมังวิหิตังกโรติสังฆังสิวรันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทินถิงตันเตสาเตชยสิทธิหุนตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาเตตะเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆาสาปิ วิสุทธาสีลทินทิโนนะโมโอมาตยารัทัสสะรัตนายัสสะสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุยัสสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉตุปันทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติหุนตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธีหิโหมิเตชวาเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมันเตหิภิกขุสติหิสัพเพวะระหะเตหิสหายจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหติภวันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอโตโขจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะระหะเตหิสหายจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหติภวันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภวันโตปัสสันติเกปัจเจกาคาถาปาเสยามาติ อตโคตาเทวตาเสยยถาปิมานาภรวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสารยาปสาลีตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทธาภาเสสุอัตตาละหิตาภวันโตปุระโตปโตละหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอตโขปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตาลาภิโคสมาทาหังสุจิตตะตโนอุชุกะมะกังสุสาราทีวาเนตานิขาหิตวะอินทริยานิลคันติปฏิตาติอตโขปรา เทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวะคีรังเชตวะปริขังอินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจังขุมตาตุสันตาสุสูนคาติอตโขปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคามิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกยังปุริปุเรสันติติอตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปตังโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุ อติตามัทนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวันตานังเอตัปละมาเยวะเทวตาสันติเปตาเหสุสยธาปีมหัง เอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวันตานังเอตาปะมาเยวะเทวตาสันติเวตาภวิสันติสยธาปีมหังเอตาละหิอาจิคีสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตาอิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกาโรถาภาสีสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ สิโลกามนุกัสสมิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขะพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลินาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวนิกปิลวัฏเวตโตอมติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุลหุยานังอมานุสานาทัสนังอเปเกสตมัทะขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสนังอมานุสานามัทะขุงอเปเกนตามัทะขุงทิสาจภาภุภาอาหุงตจัสพังอภิญญายาวะคิตวานาจักุมาตโตอมติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตายิสามิคิละหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทามนาอภิกามุมภิกุนังสมิติวนัง สัสสหสายมาวตายขานานาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทามนาอภิกามุมภิกุนังสมิติวนังสาตาคิลาเตสหสายขานานาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทามนาอภิกามุมภิกุนังสมิติวนัง อิเจเตโสสาสหสายขานานาตาววิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทามนาอภิกามุมภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานาตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทามนาอภิกโมภิกุนังสมิติวนังกุมิโลราชาคายโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยาขานังปยิรูปสติกุมิโลราชาคายโกโสปะคาสมิติวนังปุริมาจาทิสังราชาทัตตระโถปสัสสติตันทพานาธิปติมหาราชาสันสิโสพุตตปิตาสาภาโวอินทนา มามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามนาอภิกโมภิกุนังสมิติวนัง ทักขิณาจากที่สังราชาวิรุโลโหตปาสัตติกุมภานานังอธิปติมหาราชาสันสิโสพุตตปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทามนาอภิกโมภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมาจากที่สังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสันสิโสพุตตปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมทามนาอภิกโมภิกุนังสมิติวนัง อุตตรจากที่สังราชากุเวโรตปาสัสติยคานังอธิปติมหาราชาสันสิโสพุตตปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมทามนาอภิกโมภิกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตาลโททักขิเนนาวิรุหโคปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสันจันตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทลามนาอาทัสุวเนกปิลวัฏเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอากุวจานิกาสถามายากุเวทุเวเลทุวิรุจาวิรุโตสหสันทโนกามาเสโทจากิโนมัทุนิมัทุจาปนาโทโอบามะโจจะเทวสุโตจะมาตลิจินตัสเสโนจะคณโพนโรราชาชโนสโพอาคูปจาสีโขเจวะติมรุสุริยวชสาเอเตจัญญาจราชโนคันธภาสาลชุวิโมธรรมนาภิกมุภิกุณสมิติวนัง อัฏฐาคูนภาสานาคาเวสาลาสาตจกากรรมพระสตระอาคูปยาคาสหายติพียมุนาทัตตาลธาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนาเยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาดิชาปกีวิทุจาจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมมากาสิพุทโธสันนะหะหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสานามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวสวะเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกชามหาพิสมาอสุราธนาเวรสาเวปจิติสุวิจีจาปหาราโทนมุจิสหสตันจาพลิงปุตตานังสเพวิโลจามานามกา เสนัง เสยนังหิตวาพลิงเสนังละหุพทามุปาคมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมินติวนัง อาโปจาเทวาปทาวิจาเตโชวโยตถาคมุงเลนาวโนนาเทวาโสโมจยสสาสาเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสันสิโนเสเตสาทากายาสัพเพนายตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตสันสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมินติวนังเวทูจาเทวาสาลิจาอสมาจตุเวมาจันทโสวนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริสุวนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวะอาคูมอาคูมัทาวลาหกาวสุนาวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโทพระเสเตสาทากายาสัพเพนะตาวามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกุณาสมินติวนัง อาถาคูสาโพเทวชลามขิสิขาลิวะอธิลกาจโลชาจาอุมานุภานิพาสิโนโลนาสหธรรมาจะอจุนตาจะอเนชกาสุริยาลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนพระเสเตสาทากายาสัพเพนะตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทัมมนาอภิกโมภิกุณาสมินติวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาขิทาปทุสิขาอาคูอาคูมโนปทุสิขาอาถาคูระโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสันทิโนนเสเตสาทากายาสัพเพนะตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมานาอภิกโมภิกุณาสมินติวนัง สุกากลุมหาโลนาอาคูเวนาลสัทธาโอทตาคายหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณาสัทธามันตาลคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปาชุโนโยทิสาภิวาสติ ทเสเตสาทากายาสัพเพนะตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกุณาสมิติวนัง เคมิยตุสิตายามากันทกาจายสันสิโนลัมพิตกาลามาไสถาโชตินามาจาสาวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาเสเตสาทากายาสัพเพนะตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาอภิกโมภิกุณาสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตาวามิโนนามวะเยนะอาคันฉุนเยจันเยสาริสาสหปวุธาชติมัคคีละโอคตินามนาสวังทักเขโมคาตลังนาคังจันทวะอสิตาริตังสุภรามาปรามาโตจปุนตาอิทิมโตสหสนากุมารโลติโสจาโสปะขาสมิติวนัง สหสาพรามาโลกานังมหาพรามาพิติทติอุปปโนสุติมันโตพิสมากายโยสันติโสทเสสะอิสลาอาคูปเจกาวสาวันติโนเตสัจจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามาลเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกนะหสามัทิยังเอถาคณหาทาพระธาลเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวจิถากุจีนังอิติตถามหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสยิปนินาตาลมหจาสลังกตวานะเพละวังยถาปวุสโคเมโคธนายันโตสวิชุโก แต่ถ้าโสปจุทาวันติสังกุโทอาสยังวเสตจัสพังอภิญญายาวคิตวานาจักกุมาตโตอมติสัทธาสาวเกสาสเนรเตมาเสนาอภิกันตาเตวิชานาหาภิกขโว เตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลเคหิปะกามุงเนสัมลมบิอิชยงสัพเพวิชิตาสังคมาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตติอเสวนาจะพารานังปฏิตานาจะเสวนาปูชาจาปูชานิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวโสจะบุเพจะกตาปุญญาตา อัตตสัมมาปานิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัจจะสิปัญจะวินัยโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปันธานังปุตตะทารสะสังฆโหอนากุลจักกมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานะจะธรรมจริยจายาตากานะจะสังฆโหอนาวาชานิกามานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปปา มัชฌาปานาจะสัญญาโมอัปปามาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตาปุญญาตากาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมานานะจะทัสนังกาเลนะธัมมสักกฉาเอตัมมังคลมุตตมังตาโปจะพระมาจริยาจะอริยสัจจานะทัสนานิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตังยสะ นกัมปติอโศกังวิชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวนาสัพพทามาปราชิตาสัพพทาโสตถิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตังอิถาวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัต ตถาคาเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติโหนตุขยังวิรคังอมันตังปณีตังยะทัสสะคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันทิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปรินิวิสุจิงสมาธินานัตตาลีกัญญามาหุ สมาธินาเตนะสโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจันตาลิเอตานิโยคานิโหนติเตทักขินยาสุขตสาสาวกาเอเตสุทินาเนมหาภาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสะทาเหนานิกามิโนโคตามาสาสานัมหิเตปฏิปตาอไมตังวิไคหารัฐามุทานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุคีรังปุระนังนวังนาทีสัมภวังวิรตจิยติตายติเกภวสมิงเตคีนพิชาอวิรุหิฉันทา นิพันติทีรายถายังปะทิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตะทันตสาโปสัสสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทวนาคันธโพ นามาโลสหพลวมุนาชิตังอปาชิตังกยิราตถารูปาสาชันตุโน ภาสิตามิทังเตนะภวันตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสาเวนามาปรามาปรายามาอิติกิริยามา ปิตะกะสัมปทานเนนามาตะกะเหตุ